ครับเอาเป็นว่าไม่ได้ครับ ดัง รอดูของเดิม นี่หลังคาเดิม125ครับ เงียบกริบ สรุปว่าไม่ได้ครับ อย่าหาทำ
นะ น้องสั่ง59น้องสั่ง ในปอกเขียนไว้ 61.5 นะครับ แต่ผมทำไม่ได้นะครับ เวฟร้อยมันได้แค่นี้ครับ อันนี้ตี58ให้นะครับ เนี่ย ดู58บางเจี๊ยบเลยครับ สุดหลักนะครับผม เนี่ย ได้แค่นี้นะครับ โอเคครับ
ครับผม นะทีแรกครับมันเป็นล้อสีดำใช่ไหมครับ ล้ออลูมิเนียมนะครับ จากนั้นครับมันเอาโซดาไฟกัดนะครับให้เป็นสีอลู นะครับผม พอกัดเป็นสีอลูปุ๊บ ครับจากนั้นครับ มันก็ซื้อล้ออลูมิเนียมสีดำมาใส่เหมือนเดิม เพื่อ
มีใครเคยเห็นเหมือนผมไหมครับ ยางกลิ้งโซ่ตรงเสื้อสูบครับ53 มิลงานแจ้ครับผม โอ้โคตรเท่เลย โอ้โห มันเป็นส่วนของทางร้านนะครับ